อันมาชมสวน ชมสวน อยู่แก่งคอย อยู่ตีนเขาซะได้เด้อนี่พี่น้อง ชมสวน เบ้ย ชมสวนตีนเขา มันชมสวนแนวใดวะ บ่เข้าใจเจ้าของคือกัน เดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อะหยังวะ ใส่ละกลับจังใดล่ะเนาะ มันเฮ็ดบ่เป็นซะนี่บัดนี้ มันคือจังเป็นจังซี่ล่ะบัดนี้ เอา มือก็ไปบังทั่วทีปทั่วแดนแล้ว ใส่ละ กลับจังใดล่ะบัดนี้กูก็ได้ โอ้ย ไปทั่วทีปทั่วแดนแล้ว กลับกล้องจังใดล่ะบัดเนี้ย โอ้ย กลับจังใดล่ะ กลับกล้อง โอ้ย เฮ็ดบ่เป็นซะเด้บัดนี้ โอ้ย เสียหลักสูตรเด้บัดนี้ <laughs> นี่ไม่เห็น พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เฮ็ดอีหยังอยู่พ่อใหญ่
ปิ้งปลาดุก
ฮะ
ปิ้งปลาดุก
ปิ้งปลาดุกเฮ็ดอีหยัง
ลาบ
นี่บ่ สองตัว
ครับ
โอ้ นี่ว่าพ่อใหญ่ เพิ่นอยู่สวนเด้นี่ เพิ่นอยู่สวนนี่ เพิ่นกำลังย่างปลาดุก เพิ่นสิลาบสู่กินซะเด้บัดนี้ อยู่ ห้วย อยู่สวน อยู่ในตีนเขาแท้ๆ
ครับ
รู้จักบ่ผู้ใดน่ะ
บ่
เคยเห็นหน้าบ่
บ่
เฮ้ย คนบ่เบิ่ง เพิ่นบ่เบิ่งโทรทัศน์จักเทื่อเนาะ เพิ่นสิเห็นจังไดเนาะ
เคยเห็นแต่ในวิดีโอบ่
ครับ
วิดีโอเอง
<laughs> บาดนี้ก็สิไปหาเก็บผักตามพื้นที่เฮานี่แม่นบ่
ครับ
ไปหาเก็บ เจ้าไปเก็บผักแล้วเจ้าบอกข่อยแล้ว ข่อยสินำไปถ่ายเจ้าหมดละมื้อนี้ เจ้าอยู่หม่องใด อันนี้ส้มสวนนะพี่น้องนี่ ตัวบักฮุ่งกับบักจางหลาย มีทุกอย่างเลยนี่ ผักนานาชนิด บรรยากาศแบบยามเช้า ยามเช้า ยามเช้า กลับกล้องบ่เป็น ซ่างหัวมันเถาะ มันอยู่ท่ง บ่แม่นท่งเว้ย อยู่ตีนเขา แต่ว่าแสงมันสะท้อน มันอาจสิมืดมนเด้ เดี๋ยวจั่งค่อยไปนี่ เดี๋ยวมันเข้ามาในครัว มันผู้ใดเฮ็ดอีหยังอยู่ในครัว ยินเสียงเพลงพังเพลงพังอยู่ในครัวอยู่ อ้าว เฮ็ดอีหยังเนี่ย ผู้ใดเนี่ยฮะ
ว้าย อ่อมเนื้อ
อ่อมเนื้อบ่ ห่วย อยู่ตีนเขาคือมีเนื้อให้กินบ่ <laughs> จ่าสี แม่นบ่จ่าสี เจ้าหันมาจักหน่อยดู
ครับ
<laughs> ข่อยกลับกล้องบ่เป็น ข่อยก็เอาไว้นี่สิแหละ อ๋อ อ่อมเนื้อแบบซื้อมาจากตลาดหว่างเช้านี่แม่นบ่ หวยตอบได้ไหมล่ะ
แม่นครับ แม่น
แต่ว่ามันก็หาของกินยากอยู่หรอก เพราะว่ามันอยู่ในป่าเนาะ อยู่ตีนเขาเนาะ อยู่แก่งคอยเนาะ ไฟก็บ่ติดเพิ่น เอ้า เจ้าเฮ็ดจั่งใดนี่ คือบ่มีติดไฟ
เดี๋ยวข่อยจั่งสิติด เครื่องก่อน
นี่อุปกรณ์เพิ่น
อุปกรณ์
พวกผักนานาพันธุ์ อันนี้มี ขาดบ่ได้คือผักอีเลิศเด้อ คันว่าอ่อมแม่นบ่ ตาสี
แม่นครับ
ผักอีเลิศ มันบ่มีผักแนวอื่นนำแน่บ่
นี่พี่
ไปหายอดม่อนมาใส่แน่เฮ้ย
เอานี่ กองเอเล่
เออ กองเอเล่ ไปเก็บมามื้อเช้า เจ้าก็บ่เอิ้นข่อยเนาะ ไปเก็บผักมาก็ได้เนาะ เออ บัดนี้ติดไฟแล้ว นี่วิธีการเฮ็ดอ่อม ต้องคั่วก่อนแม่นบ่ ลวนบ่คือหยัง
คั่วก่อนครับ
อ๋อ สีเฮ็ด ยาสีเพิ่นเฮ็ดของเพิ่นไป ให้มันเดือดๆ เครื่องปรุงเครื่องหยังลงไป ผู้คุณผู้สิเฮ็ดลาบก็สิเฮ็ดลาบเด้อเดี๋ยวนี้ อาหารเช้าเฮาเนาะ อาหารเช้าเฮาแม่นว่าไง ครับ เออ มีฮอด โอ้ย แมว บ่แม่นแมวป่าเด้อครับ นี่แมวอยู่นี่คักๆ นี่แหละ อันนี้หน่วยมโหรีนี่ มโหรี <laughs> หน่วยมโหรี บ่เลยอาบให้หยัง สัวเจ้าสิอาบน้ำพอดีแล้ว <laughs> สิหนีไปไส
โอ้ย
ข้อยกลับหน้ากล้องบ่เป็นนี่ ข้อยเลยเอาไปสิเลยนี่ แต่หม่องไหน เจ้าเฮ็ดให้ข้อยรู้นี่ว่า มุมไหน มันบ่เห็น ให้เห็นนี่
จัดเด้อไป
<laughs> อันนี้เป็นบ้านอยู่สวน บ้านตากอากาศ นี่คือบ้านตากอากาศ ของเพื่อนพ้องน้องเพื่อน พี่น้องวสันต์กับนิรันดร์ วิชาชัย ไม่ใช่วิชามารนะ วิชาชัย นี่บรรยากาศ หม่องนี้แสงอาทิตย์พาไป มืดไป นี่ไปหา เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าให้มาเห็นสวนซื่อๆดอกซะก่อน เดี๋ยวจั่งก็สิเฮ็ดแนวอื่น เอาส่ำนี้ซะก่อน ซั่นดอกว่า พี่น้องป้องปาย นี่ ภูเขาลาน แถวแถวแก่งลานรัก ผู้ใดมีโอกาสก็มาเที่ยวนะครับ สถานที่แห่งนี้เป็น ไอ้ตรงโน้นก็เป็นที่พักพิง ทางโน้นก็จะเป็นภูเขา อยู่ตีนเขาวันเถอะไป เอาส่ำนี้ละ